คลิปนี้จะมาสอนวิธีทำอีโมจิจากลวดกำมะหยี่นะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลย วันนี้เราจะใช้เป็นลวดกำมะหยี่นะคะ เราจะนำลวดกำมะหยี่1เส้นนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็มาพับครึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ตัดนะคะ แล้วเราจะใช้แค่ครึ่งเดียวนะคะนำส่วนนี้นะคะมาม้วนให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้นะคะเป็นวงกลมแบบนี้ เราจะใช้ลวดกำมะหยี่อีกเส้นนะคะ มาวางแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็พันนะคะลวดกำมะหยี่นะคะ เรื่อยๆแบบนี้นะคะ ให้จบวงกลมเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทากาวนะคะ ตรงข้างนะ แบบนี้ตรงขอบนะคะ แล้วก็เอาลวดกำมะหยี่อีกเส้นหนึ่งนะคะ มาติดที่ขอบแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราจะใช้ลวดกำมะหยี่นะคะ อีกเส้นหนึ่งนะคะ ม้วนแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดนะคะตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกและติดกาวนะคะ แปะไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ เพื่อติดเป็นพวงกุญแจนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาตกแต่งอีโมจิของเราเลยนะคะ เราจะใช้เป็นลูกตานะคะ แบบนี้นะคะ แล้วใช้ลวดกำมะหยี่สีดำนะคะ เอาขนออกนะ ทำเป็นปากของอีโมจิของเราเป็นแบบนี้ค่ะ อีโมจิมีหลายแบบนะคะ สามารถเลือกทำกันได้เลย ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เป็นไอเดียนะ สามารถที่จะเอาไปทำตามกันได้นะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ